การป้อนนมอีเห็นครับ ดูได้ขวดนมมาละ ดู เขาลืนตาแป๋วเลยนี่เริ่มลืนตาละ เขาจะกินคือตอนนี้ กิน ทุกๆสองสามชั่วโมงครับ ต้องกินทั้งคืน พูดตรงๆแม่บ้านผมนี่ก็จะลุกขึ้นมาป้อนมัน ช่วงนี้ ดู นี่ได้ไฟมาแล้วครับนี่ อันนี้ไฟอบ มันมัวได้ไง นี่คือไฟอบ เฮ้ย ไฟอบแบบ ไม่มีแสงครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน อันนี้สำหรับอบสัตว์ครับนี่ ไม่มีแสงสว่างให้แสบตา ของใหม่เพิ่งได้มาสั่งมาดูเขากินนม อืม เสียงเอ๊ะเอ๊ะ วางไว้ก่อนเดี๋ยวตัวใหม่เข้ามาเช็ด ดูทำความสะอาดเขาหน่อยนึง ยังไม่รู้เพศครับตัวนี้ ดูเขาเดิน ออกกำลังกายก่อน น่ารัก มีอีกตัวหนึ่งก็ จะมากระตุ้น กระตุ้นให้เขาขี้ให้เยี่ยวก็คือกระตุ้นเช็ดตรงนั้นแหละครับ เช็ดตรงของเขาอะตรงตูดอะ เหมือนแม่เขาจะเลียตรงนั้นตรงนั้นกระตุ้นการขับถ่าย ดู นี่ก็หาเต้านมละ หมุนหาเต้านมละ หมุนใหญ่เลย ขนก็เริ่มยาวเยอะละ ไปคู่กัน ดูเขา ดู หลังจากที่เขากินนมอิ่มแล้วดูเพศก็ยังไม่รู้ ดูตาเขาก่อน หูลุบๆกินนมดีกว่า ถ้าถ้าฝึกเขากินขวดนมอย่างนี้มันจะดีกว่าครับ เวลานั้นถ้าเป็นเซลิ่งเราก็ดูดอยู่เรื่อย แล้วก็คือถ้าใส่สลิงจกไปจกมาเผื่อมีมันมีแมงลงมันก็จะเสีย ถ้าในขวดมันจะดีกว่าไปละตัวนั้นหมุนละ เล่นผ้าละ ฟันยังไม่ออก ออกนิดนึง เนี่ยครับวิธีการป้อนนม แมวเล็ก หรือสัตว์เล็กใช้ขวดนมอย่างนี้ โดยนมแพะ นมแพะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ห้ามผสม จะมีขายอยู่ใน ร้าน ห้างสรรพสินค้าทั่วไป เช่นโลตัสนะโลตัสมีขาย แต่เซเว่นกับ มินิมาร์ททั่วไปไม่มีนะครับ หมุนละตัวนั้น วางคู่กัน ก็จะกินนม ก็จะให้กินประมาณตัวละซีซีหรือครึ่งซีซีก่อน ผ่านไปสักสามสี่ชั่วโมงถ้าเขา ก็จะให้กินอีกทีนึงประมาณสามชั่วโมง สามชั่วโมงครั้ง ช่วงนี้ เหมือน เลี้ยงลูกอ่อนนะฮะ เด็กน้อยก็สามชั่วโมงก็ ลุกขึ้นหิวนมร้องไอ้นี่ก็จะเหมือนกันกลางคืนก็จะ ไปละ ต้องมี กระดาษเปียกมันทิ้งไว้ด้วยเช็ดตัวเขา หมดมันจะได้ไม่ขึ้น หมุน หมุนหมุนหมุนหา หมุนหาเต้านมละ ที่นอนก็ มีไฟใหม่ละไฟเซรามิก ไฟเซรามิกทำความร้อนแบบไม่มีแสงสว่าง เนี่ย เพิ่งเปลี่ยนใหม่ไม่บ้านผมเพิ่งสั่งมา <coughs> เลยยึดขากล้องผมเอาไว้เลย ตรงนี้เอาไว้ก่อน ดูการให้กินนมก่อน ผัดกันกิน ตัวนี้กินสอง สองสามอึกแล้วก็ไปเดินก่อน อย่างตัวนี้ผัดกัน เดิน เขาจะได้ไม่ท้องอืดครับ ถ้ากินแล้วไม่ไม่เดินเลยมันมันจะท้องอืด ต้องให้เขากินแล้วก็เนี่ยกินเสร็จเขาก็จะหมุน เดิน ขับลมในท้องเขาจะได้ไม่ท้องอืด ท้องอืดก็มีวิธีแก้อีกครับ ดูเขาดูดกินจุบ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  อืมอร่อยจังเลยอร่อยจังเลยผัดกัน ตัวนี้ขึ้นมา ตัวนั้นไปเดิน ตาเริ่มแป๋วละ <coughs> จะมือจิบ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  จึบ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  ไม่ได้ดูนะครับแต่คือทำให้เขาเริ่มน้ำมันจะไหลเข้าคอน้ำนมค่อยๆให้มันไหลเข้าคอเอง ดูท้องกลางเลยนิดเดียวเอง จึบจึบไอ้นู่นไปแล้ว หมุนมั่วเลยนะสะของมันเลยนะเอา หมุนหานมนะครับนะไม่ใช่หมุนหาอะไรนะ หมุนต้องผัดกัน ดูท้องกลางยัง ยังท้องยังไม่กลาง จุบจุบจุบอันนี้มากิน จุบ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 ไปแล้วนะ โอ้อร่อยจังเลยอร่อยจังเลยไปแล้ว หมุนนม ได้ไฟตัวนี้มาเขายังชั่วเนี่ยมันจะไม่สว่างมันจะไม่แสบตาเขาตาเขาจะได้ไม่เสียแต่น้อย ตอนแรกผมยังไม่มีไฟตัวนั้นผมก็ใช้ไฟธรรมดาก่อน ก็แก้ได้อยู่ครับ แต่ไฟจริงๆคือมันต้องไฟตัวนี้ไฟเซรามิก <coughs> เอาปีนไส้ปีนขวาแล้วเอาหยอกกันแหละ นี่คือเขาหยอกกันนะครับเนี่ย คู่เขาดูพฤติกรรมเขาจึงจึงจึงเอ้ยเชอะ เชอะ เฮ้ย นายมันแน่มากเลยโอ้ ดูสิเอ้ยเชอะโอ้ยปีนโอ้ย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  ดูดู เจอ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 เออ ดูสิ ดูเขาทำสิโอ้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 งัดกันงัดกันโอ้ยโอ้ยปีน เนี่ยเขาเขาจะได้แข็งแรง ถ้าเขาไม่ขยับเขยื้อนนะน่ากลัว มันขวดอะไรวะเนี่ย ตัวนี้เข้าหาเต้านมละเอาหานิ้ว ยัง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 ไม่อิ่ม ต้องเดินโยกหาถ้าเขากินแล้วเขาเดินอย่างเงี้ยดีครับ ท้องเขามันจะได้ ไล่ลม จุ๊ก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 ปิ่นท้องปิ่นใส่เอาวันนี้ผมก็ให้เพื่อนได้ดูขนาดนี้ก่อนครับ ก็ ทุกสามชั่วโมงอ่ะ จะต้องป้อนนม แล้วก็ต้องอบไฟด้วยนะครับไฟจริงๆมันต้องเป็นไฟอย่างเงี้ย ไฟเซรามิกเนี่ยให้ความร้อนอย่างเงี้ยไม่มีแสงแต่ร้อนอย่างเดียว แล้วก็เอาผ้าห่มคลุม ให้เขาอยู่ในกล่องก่อน แสงสว่างมันจะได้ ไอ้ความอุ่นมันจะได้อยู่ อ่า ขอบคุณทุกคนทุกคนครับที่รับชม